จาก ส่งผักให้กับลูกค้านะคะ เป็นผักคะน้าที่เราย้ายลงกระถางตอนนั้นเนาะ สามสิบกระถางนะคะ กระถางใหญ่ กระถางไซส์ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ไปส่งเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดนี่ ทำระเบียงใหม่ จะทำใหม่หมดเลยนะคะ ตอนนี้รอช่างมาทำ หลังคา ช่างยังไม่ว่างเลย เหนื่อย เหนื่อยมากเลยตอนเช้า ถ้าตอนตอนเย็นๆไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยร้อน แต่ตอนช่วงเช้ามันจะร้อนเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงมูฮารามรถติดมาก นี่แม่เจี๊ยบทำใหม่นะคะ ตรงบันได ตรงบันได นี่ เดี๋ยวจะทำรื้อทำออกใหม่หมดเลย นี่มันมีชั้นวางของเนาะ แม่เจี๊ยบก็ ทำเป็นชั้นวางของนะคะ วางต้นกล้าผัก ตอนนี้เพาะต้นกล้าผักส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วรอบสุดท้ายนะ ก็ยังไม่ทำอีกนะคะ จะยังไม่เพาะต้นกล้าผักส่ง เพราะว่า รอรอบใหม่ รอเพาะรอบใหม่เนาะ หลังจากวันที่ยี่สิบไปนะคะ ถึงจะเริ่มเพาะ เดี๋ยวมาดู จะทำเป็นเอ่อ เป็นกระถางแขวน นี่ อันนี้ก็ทำเป็นกระถางแขวน ยังไม่ค่อยสวย เพราะว่าเพิ่งลงนะคะ เพิ่งจะทำ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนด้วย มันก็ทุลักทุเลหน่อยนิดนึง จะให้สวยเหมือนช่วง อากาศดีๆก็ไม่ได้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เจี๊ยบก็รอช่างนะคะ รอช่างมาทำหลังคาระเบียงก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ อันนี้พวกต้นกล้าพวกนี้เพิ่งลงใหม่นะคะ ด้านใน ด้านในก็จะทำ ที่วางแล้วก็ที่แขวนเนาะ นี่ค่ะ ทำแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน <laughs> ว่าเราทำอะไรวันนี้ ตัวเล็กนอนเนาะ แม่เจี๊ยบก็ได้โอกาสนะคะ นี่ ด้านใน รอแต่ช่างน่ะ มาทำหลังคา ช่างยังไม่มาเลยนะคะ บอกให้พ่อโย่งไปเอาช่างที่อื่น แกก็ไม่ไป แกก็รอช่างนี้นะคะ ช่างคนนี้ อันนี้แม่เจี๊ยบจะทำเป็นกระถางแขวน อันนี้เอาไว้ในร่มต้นเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ก็เลยจะย้ายออก มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะทำเป็นที่แขวน แขวนที่นี่แม่เจี๊ยบใช้เป็น ไม้แขวนผ้า เออ ไม้แขวนผ้ามันจะมีความ มีความหนา มีความแข็งแรงกว่า เพราะว่าตอนนี้มันลมนะคะ ช่วงนี้ลมมาก จะเริ่มแล้วแหละ เริ่มมีลม แรงมากๆ ดูอินทผลัม อินทผลัมปล่อยทิ้งนะคะ เสียดายมาก ดู เยอะแล้วก็เสียดายมาก เหลืออยู่สองจัน นี่ร่วงลงเต็มพื้น แม่เจี๊ยบเอาไปทำปุ๋ยหมักแล้วเมื่อวาน ตัวนี้เป็นมะเขือของเรา มะเขือเปราะ เดี๋ยวจะทำที่แขวน นี่ อันนี้เพิ่งย้ายลงเมื่อกี้ เมื่อ เมื่อ เมื่อวานนี้ ต้นกล้า ยังเล็กอยู่นะ เหลือจากที่เราทำการส่งเนาะ ส่งให้กับอีกเจ้าหนึ่งอ่ะ มันไม่สวย แม่เจี๊ยบเลือกออกแล้วก็มาทำการอนุบาล จนเขาเริ่มมีความเขียวขึ้นมา พอเขาเริ่มเขียวเราก็เปลี่ยนกระถาง ย้ายใส่กระถางใหญ่เลย แล้วก็ออกมารับแสง บริเวณนี้มันจะมีแดดช่วงบ่ายนะคะ ตัวนี้เพาะ ต้นกล้า เพาะ ผักคะน้า ผักคะน้าจากเมล็ด เพาะสองถาดนะคะ ตามออเดอร์นั่นแหละ เปลือกไข่เยอะมาก ในบ้านเหลืออีกเพียบ ตัวนี้เป็นผักชีใบเลื่อย เพาะจากเมล็ด นี่ อันนี้ว่าจะเอาไปให้นกกระทา ยังไม่ได้เอาไป อันนี้มะกรูด มะกรูดเอาไว้ในบ้านดู ต้นอื่นเขาโตกันหมดแล้ว ต้นนี้ยังเพิ่งจะมีใบจริงขึ้นมา เพราะว่าเขาอยู่ในร่มนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเอาออกมารับแสง นี่ เอามาวางไว้รับแสง อันนี้ก็อยู่ในร่ม ว่าจะทำที่แขวนให้เขานี่เจาะรูเรียบร้อยแล้ว แต่พ่อโย่งแกมานั่ง แกมาแม่เจี๊ยบก็ไม่ทำ จะไว้ทำเวลาแกไม่อยู่ นี่แหละแต่ละวัน ชีวิตแต่ละวัน ชอบที่สุดคือการอยู่กับผักสวนครัว ทำเล็กๆน้อยๆเนาะ เรามีพื้นที่น้อยนะคะ เราก็ชอบความพอเพียง อยู่แบบไม่วุ่นวาย แบบมีความสุขกับครอบครัว ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ปลูกผักสวนครัวกินเอง แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเนาะ ป้าเดี๋ยวเราไปลง เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะคะ ไปรดน้ำผัก ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนสักหน่อย ช่วงนี้ ดูแลให้เยอะๆหน่อย จะได้มีผักกินเยอะๆนะคะ ในช่วงโควิด จากที่เราทำการรดน้ำเสร็จเนาะ นี่ค่ะ รดน้ำเสร็จเรียบร้อย เราก็ให้ฮอร์โมน ให้ปุ๋ยทางใบ แล้วก็ให้ทางรากเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการตกแต่งต้นเนาะ ต้นไหนที่เขามีแขนงแตกออกมา มีใบออกมานะคะ แล้วก็มาทำการจัดระเบียบให้กับ อ่า ตำลึงของเราด้วย พวกไม้เลื้อยต่างๆนะคะ เราจะจำกัดพื้นที่ให้มากที่สุดเนาะ เนื่องจากเรามีพื้นที่น้อยนะคะ อันนี้เป็นตำลึงกินไม่ทันนะคะ ดู กินไม่ทันนะคะ ลงวิดีโอก็บ่อยมาก นี่กำลังแตกตามข้อเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะคะ กินไม่ทันก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เอาไปฝากเพื่อนก็จะเบื่อแล้วแหละ ใครอยากกินก็บอกได้นะ แม่เจี๊ยบจะเก็บไปฝากนะคะ ดู อันนี้คือไม่อยากให้เขาเลื้อยขึ้นด้านบน เพราะว่ามันจะทำให้เราอะดูแลยากนะคะ เราดูแลไม่ถึง ไม่ทั่วถึง ด้านบนมันสูงเกินไปเนาะ เราไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ เราก็ดึงเขาลงมานะคะ จำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่เราต้องการเนาะ นี่ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ให้เขาอยู่ในบริเวณนี้ หรือเลื้อยไปโน่นนะคะ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็เลื้อยมาฝั่งนี้นะคะ มันจะทำให้ดูสวยงามด้วย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดไม่มีคนอยากได้นะ แม่เจี๊ยบก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะมันเยอะเกินไป ไม่รู้จะเอาเก็บไว้ทำไม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการตัดแต่งหรือปล่อยให้เขาเลื้อยไปเรื่อยๆ อายุเขาจะไม่ยืนนะคะ เขาก็จะอายุสั้น อันนี้เป็นคะน้าเม็กซิโกเนาะ ก็จะมาทำการริดใบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ แขนงเนี่ยแตกออกตามข้อ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนดูจะให้ดูนะ อันนี้เป็นตัวผู้เห็นขนไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นขนไหม ขนเยอะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือกินไม่ได้นะคะ ช่วงหน้าร้อน คะน้าเม็กซิโกตอนช่วงหน้าร้อนของแม่เจี๊ยบเป็นตัวผู้ โดนนิดเดียวคันนะคะ ยิ่งกว่าตำแยอีก นี่ ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้จริงๆ ปลูกอยู่บ้านกินได้ทั้งปีนะคะ พอย้ายมาปลูกที่บาห์เรน ตัวผู้เนาะ เฉพาะตัวผู้ จะมีอาการแบบนี้นะคะ นี่อย่างที่แม่เจี๊ยบบอกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นด้านล่างบริเวณนี้จะไม่ให้เขามีต้น ไม่ให้เขามีแขนงนะคะ เพราะว่ามันอันตราย แต่ช่วงหน้าหนาวเราก็เก็บกินได้ปกติค่ะ ไม่รู้จะจับตรงไหนเนาะ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ดู นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขน อย่างที่แม่เจี๊ยบบอกนะคะ ขนเยอะมาก กินไม่ได้ ถ้ากินก็คันคอนะคะ แล้วก็ทรมานมากเลยนะ แต่ปลูกไว้เป็นไม้ประดับได้นะคะ พ่อโย่งบอกสวยมาก ทำให้บ้านร่มรื่น อันนี้แม่เจี๊ยบก็จะทิ้งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บไปทิ้งถังขยะ มันอันตรายเนาะ นี่ค่ะ มันดูร่มรื่นนะคะ มันสวยงาม แล้วก็มีดอกด้วย ไม่กินก็ปลูกไว้ประดับเนาะ อย่างน้อยๆหน้าหนาวก็กินได้นะคะ นี่ อันนี้เขาแตกตาม ตามข้อเนาะ เขาแตกตาม ตามลำต้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายเราก็หมั่นดูแลเนาะ นี่ค่ะ บริเวณนี้จะไม่ให้มีเลย อืม นี่ก็ดูแลง่ายๆนะคะ ไม่ต้องถอนทิ้งให้ยุ่งยากเนาะ เราเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อได้ ส่วนตัวนี้นะคะ ตำลึงของเราดูแตกออกมาเยอะ กินไม่ทัน ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะ มีเยอะก็กินไม่ทันเนาะ ไม่มีก็สรรหามาปลูกนะคะ หลายปีมากที่พยายามปลูกแล้วก็ปลูกไม่สำเร็จ แต่ปีนี้พอปลูกสำเร็จนะคะ แล้วก็เราดูแลอย่างดีเนาะ โดยการใช้น้ำหมักที่เราหมักจากอินทผลัม น้ำหมักต่างๆ ฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนไข่นมสด หรือฮอร์โมนพวกเปลือกกล้วยต่างๆ มันได้ผลดีมากเลยนะคะ ถึงเราจะปลูกแบบอินทรีย์ ไม่มีสารเคมี แล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนของบาห์เรน จริงๆ ช่วงหน้าร้อนจะเป็นช่วงที่ปลูกยากเนาะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายๆคลิปเนาะ เป็นช่วงที่ปลูกยากมากนะคะ แต่ปีนี้เราปลูกได้ผลผลิตดี เพราะว่ามีเวลาดูแล ช่วงหน้าร้อนหมั่นดูแลนิดนึงนะคะ รดน้ำเช้าเย็น ให้ฮอร์โมนเรื่อยๆ ฮอร์โมนอาทิตย์หนึ่งจะให้อยู่สอง สองครั้ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมน ฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบนะคะ ให้อาทิตย์ละสองครั้งก็พอ แล้วก็ก่อนจะให้อีกเราก็ต้องดูก่อนนะคะ ถ้าใบไม่เหลือง ใบไม่มีปัญหา ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเขา ถ้าเร่งบ่อยๆ เร่งเยอะเกินไป เขาจะอายุไม่ค่อยยืนนะคะ ก็เว้นช่วงเว้นระยะให้เขาบ้าง ให้เขามีโอกาสหายใจบ้างเนาะ ก็จะได้ผลผลิตที่งามนะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้เขาสวยมากๆ ไปเร่งๆเยอะๆ มันก็จะทำให้ต้นเหลืองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศเนาะ แล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละที่เราก็สังเกตดูเอาเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ หมักจากเศษอาหารทั้งนั้นเลยนะคะ ดินนะคะ อันนี้เป็นดินเศษอาหารทั้งนั้นเลย นี่ เห็นไหม เศษอาหารมีประโยชน์นะคะ ดูต้นไม้พืชผักของเรางามไหมคะ บอกเลยว่ามีประโยชน์ปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ อันนี้ปักชำหมดเลยนะคะ เป็นพวกมะกรูด เอ่อ พวกโหระพา นี่โหระพา อันนี้เป็นผักอีตู่นะคะ ก็มีได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ก็ปักชำเยอะๆ อันนี้เป็นกระถินกำลังโตค่ะ มะกรูดนะคะ มะกรูดของเรากำลังแตกใบค่ะ กำลังสวยนะคะ ไป อันนี้เป็น มะเขือลายหรือมะเขือเปราะเนี่ยแหละ เป็นลูกลายๆนะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งเนาะ เพราะว่าเขามีอายุที่เยอะมากนะคะ สี่ปีกว่าจะห้าปีแล้ว แล้วก็เริ่มแก่ต้นโทรมนะคะ ให้ลูกดกมาก ก็เลยมาทำการตัดแต่งเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือแขนงที่แตกออกมาใหม่นะคะ อายุจะเข้าห้าปีแล้ว ก็หมั่นดูแลเรื่อยๆนะ นี่ ติดดอกนะคะ กำลังเริ่มทยอยติดดอกตามข้อ เนี่ย นี่ค่ะ ทยอยติดมาเรื่อยๆเนาะ เราก็ตัดแต่งใบแก่ออกบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็น ที่สะสมของพวกเชื้อโรคต่างๆเนาะ แต่ว่าอย่าตัดออกเยอะเกินนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีใบสังเคราะห์แสง ห้าโมงเช้าแล้วก็เริ่มละหมาดนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเริ่มละหมาดเป็นช่วงมูฮัรรามด้วยค่ะ วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ในช่วงหน้าร้อน อันนี้จัดระเบียบเสร็จแล้วนะคะ ตัดแต่งทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะตัด ตำลึงทิ้ง ตัดยอดตำลึงทิ้งนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกิน